สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผม ของงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก สำหรับวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ เก้า วิ่งรูด สี่ กับ ศูนย์ นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม เก้า สอง แปด ศูนย์ หก หก เก้า สอง เป็นล่างนะครับผมชุด หก ตัว แล้วก็ แปด ศูนย์ เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ ศูนย์ หก หก สำหรับ เก้า สอง แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผมก็มาเฉพาะสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ ศูนย์ ไปไม่ถึง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ นะครับผม ชุดเบิ้ลให้ เก้า เก้า ออก หก หก ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ เก้า นะครับผม วิ่งรูด แปด และก็ หก สำหรับ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ แล้วก็ เก้า ห้า นะครับผม สำหรับแปด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหกกับแปดเก้านะครับผม สำหรับหก หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ แล้วก็หกห้านะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมมีเก้าเจ็ด แปดเจ็ด แล้วก็หกเก้า สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีเก้าเก้า แปดแปด แล้วก็สองสอง สำหรับสามตัว ห้าแปดสาม หกเก้าหนึ่ง เก้าหกสี่ เจ็ดแปดห้าแล้วก็เก้าแปดหกนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่ เก้า วิ่งรูด แปด กับ หก นะครับผม สำหรับ เก้า นะครับผมมี เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า สำหรับ แปด แปดหก แปดเก้า นะครับผม แปดสาม แล้วก็ แปดหนึ่ง สำหรับ หก หกสาม หกสี่ แล้วก็ หกห้า สำหรับในชุดกันนะครับผม มี เก้าเจ็ด แปดเจ็ด หกเก้า แอดมินจะแถมให้ตัวหนึ่งคือ หกเจ็ด ระวังดีๆนะครับผม สำหรับเบิ้ล แปดแปด สองสอง สามตัวจะมี ห้าแปดสาม เก้าหกสี่ นะครับผม แล้วก็ เก้าแปดหก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ